สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายอีสานพามาทงมาทาเด้อมื้อนี้เด้อพี่หมู่ยายยายมา พากันมาทงมาทาออกจากวัดมาแล้ว มื้อนี้วันพระ
ไปทำบุญมาแล้ว
เออทำบุญมาแล้ว ส่วนกันได้
โอ้ยชุดงาม
ไปหาเก็บผักว่าซั่นว่า มึงดู เก็บผัก หน้า หน้าคู่บอม หน้าคู่บอมคู่ป้อมเด้เถอะ แล้วนี่ อันนี้ยายด่ายายผ้า สิพามาเก็บผัก อยู่หน้าเรา
น่า
เบิงอีสานบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์บ่ อีสานบ้านเรา
เบิ่งบักฮุ่งสีม่วง
ต้นไม้ต้นไร อุดมสมบูรณ์ ผลหมากรากไม้ ผักขึ้นธรรมชาติ ผักอัน ตำลึง
หน่อยบ่ได้เก็บ นี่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 
มันขึ้นธรรมชาติ
ไปเขาน้ำแย่ผ้าผมบ่ไม่เป็นมึงมาเขาน้ำกันบุ้งไหนเขาน้ำกัน หลายไปหลายปัน
เบิ้ ง เบิ่งยอด
เบิ่งเนี่ยปังหยอดพุ่งเขาได้พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเนี่ย
สารเราต้องเขาต้อง
ยอดตำลึง
โอ้มาเบิ่งมาเบิ่งในปังขี่ยอดหลายหลาย
เก็บเพื่อคอยลวกให้มุเจ้านั่น
อีสานพามา เที่ยวทงเที่ยวป่าเด้อมื้อนี้
กินข้าว
เก็บผักเก็บหญ้า
แม่
หากิน ตามธรรมชาติอีสานบ้านเฮา ผักมันเกิดตามธรรมชาติอยู่หน้ายายผ้านี่ล่ะเราเลยพามาเก็บ
ยายขึ้นนั่นล่ะพออยากกดเบิ่ง
ยายผ้ายายสา พามาเก็บ
ว่าสิป่าเฮาบัด
ผัก
เขาสิบ่ได้ป่าเนาะ
แต่ปลานี่กินความยายบดเฮา
เฮาจะไปเฮบัดนี้
ต้องไป
ตัวใดใส่เฮ
ต้องไป
คือว่าสิให้เฮาก็ดอกอารมณ์เสีย
ให้ดอกอารมณ์เสียที่ยายว่า
ว่านวางสิล่ะไปเรื่องไปที่เป็นแบบ ทูสบู่ที่เป็นผิวดีๆมาได้ของมาด้วย มานี่ค่อยลงก็ ก็ย้อนมันเถลงเจ้า
เก็บไปก็คุยกันไปกับเพเหระ
จอดกันให้เนาะ
นี่ยอดงามบ่
มึงนึกอย่างคนบ่เก็บบัดนี้คนเก็บบ่ทันมันสิแม่ยายบด
เก็บบ่ทันเนาะ
มันเลยหยอด แหลมไว้แม่
เลยยอดแหลม คันเฮาเก็บทันมันสิยอดหมู
แห้งแห้งเก็บแห้งอันนั้นยอดงามแม่นบ่
อืมให้เก็บให้แตก ค่ะ
บุญแล้วก็บ่ได้มาเก็บแล้ว
ถ้ากูว่าคันคือเตายุ่งว่าบ่ได้ผักเลยค่ะ คันคือเตายุ่งบ่ได้ผัก
จ้า จ้าเฮาสิได้เก็บซอยเด้
เออสิได้เก็บซอยแต่บ่
ของของพ่อใหญ่วาดเนาะเออ
เฮาสิได้เก็บซอยเด้
ลองเบิ่งตัว
บาดคน
จ้าคันไปหมองนี่ว่าหมองนี่งามไปหมองปุ่นว่าหมองปุ่นงามเด้
มีแต่หมองงามๆเลยบ่ได้
งามเด้จ้า
มันสิเขาบุ้มอยู่บ่แม่น
อ่อนซ่อนผักคุยกันไป
ปวดปวดลง
เบิ่ง มะละกอ <laughs> บักฮุงกับบ่อึดบ่อยากเด้ บักเขือ
เจ้าก็บอกไฟวะเจ๊
บักเขือ โอ้ อันนี้ต้นบักพริก ต้นพริก อยู่พื้นนี่ ต้นพริก นี่ปลาบักฮวงเขามาดูดูปลาบักฮวง
บ่ขึ้นบ่ได้แม่ดาว
ปลาบักฮวง มีผักตำลึงขึ้นมาแซม ผักนานาชนิดล่ะ
น่าเป็นตัวอยู่
บ่มีสารพิษอิหยัง
ญาติบรรลุก็ชวนมากันแล้วยุ่งสองคนตัว เออเนาะกันญาติเนาะกันสิกินเนาะ อืม
นี่
บ่ว่าเล่าสิอยากมาแนวนี้ก็สิบ่ชวน
ยายยุ่ง มาเก็บ
อันรู้จักว่าเล่าสิมาก็สิชวนละบาดนี้รู้จักแล้ว
ยายผ้า
เอ้ยบางหันงาม
ยายสา ออกวัดใดส่วนกันมาเก็บผัก อยู่หัวไฮปลายหน้าเจ้าของ
ยายอยู่ ระเบิงเลยยายอยู่ก่อนสอนระเบิงเลย เนาะ อืม เก็บท่านอ้อมอยู่กินแล้ว ต้องเดี๋ยวของเราไปหลายแต่ที่ ไข่หาวางอ่ะ ประดาพักก็นี่ปังสิวางสัตว์ เดี๋ยวไปยังหลาย
หยวดใหญ่บ่ ผักตำลึง
แต่นั้นแล้วเก็บ
อืม
ยอดผักข้าวโพดน้ำกันหน้าคือว่า
งามหายยังวะ
เอาเอาไปย่ายยุ่งเลยเดี๋ยว
เบิ่งเบิ่งดอกยอดผัก
อ๋อมึงในปากงามเขาวะเอา
เออหยาดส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 ดเลยเนี่ยเนี่ย
ก็ได้หลายคือกันแล้ว
แต่พุละตาละมองพุ่นเด้เนี่ยจักเสียวไปหยังกระดอดเห็นหลายมันงามกะอ่อนซ้อน
ดามดามมาส่งมาไปไหนย่ายยุ่งใส่ในปากมันสิไปเหี่ยวสิ บ่ว่าเหี่ยวดอก เขาอยู่ในพบน้ำอยู่
อ่อนซ้อนจักสิเก็บไปหยัง
ใบไม้ห่อ
เก็บไปฝากเพื่อหมู่อยู่บ้านพุ่นนำละว่า
ใส่ถุง
แต่ยอดใหญ่ๆ
เติมมาให้มันเป็นเพื่อชีวิตบ่
อืมเบิ่งยายสาจักเสียวไปหยังกระดอกกระเดียเตรียมกันตา
เก็บสามมือแล้วตัว มันทน
สา
คือแต่มันบ่ เออ
ผักธรรมชาติบ่มีสารพิษแหม่
จับคนก่อนใจเย็นเลยพักซิวเออพักซิวแม่นี่แม่จะไปฟัง
แต่มันตัว ผักฟิว ผักฟิว
พักซิวแม่นี่แม่พักซิวบ้านเฮาแม่
อืม
พักซิวแม่นี่
เอาไปใส่ต้มหยังเนาะบาดนี้เนาะ
กินกับปน
กินกับป่นแต่
กินกับปนกุ้ง นั่นคือสมัยซิวมอนเว้ยเขาเอิ้น
ติ้วติ้วมอนบ้านเฮาเอิ้น
บ้านเฮาเอิ้นซิวมอน
คันติ้วมอนนี่ไปกินกับป่นกับแก้วแต่
กับปนกุ้ง
โอ้ย
เออฟังเอออ่อนซ้อนเฮาอ่อนซ้อน
เบิ่ง
พักซิวมอนซิวมอนเบิ่งในบางซิวมอน
เบิ่งดูเบิ่งดู งามเอ้ยถือฝนใหม่เนาะ
คือฝนไหม ซิวมอน เอามาละต้น
ออก ออกโคกมาแล้วสิพากันไป
เอาป่า
เบิ่งอันบักพริกก็สั่นบัดนี้บักพริกอยู่ป่านั่นก็บ่หน่อยแล้วของยายบุญอันนี้บักพริกยาย
เอาป่า
ผ้า หาทงเบิง ทงหน้าบ้านเฮาเปลี่ยนคักบ่ อีสาน ปุดนั่น หาลางคนกะ ทำแตงานตะกะบ่ได้ออกทงออกทาเนาะ ก็มาเบิง ยายอีสานพามาเบิงทงหน้าบ้านเฮา อันนี้อยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น เป็นคักทงทา มาแต่สมัยเด็กน้อยเนาะ ผู้ใดก็ สิคิดฮอดบ้านนอกเห็นจังสี่แล้วเนาะวิถีชีวิตของเฮา ยายบุญพามาพายายอีสานพามาเบิง มาออกมาทง หน้า วันนี้พ่อพักยังบัดนี่พ่อพักยังบัดนี่
ผักขมผักสมผักขมบาน
อืมได้ดูยาย
บังเด้อบังเด้อ
อืม อืม ป่ะ ปลาผักสมผักขมบัดนี่
อืม มันประหยัด
เอ อ
เป็นเสียงแถวติ
แม่นเบิดบ่เนี่ย
ว้านเขาบอกจะเงานี่ขึ้น
นี่นี่นี่ติ
เออ
โอ้กันเป็นผู้บ่จักกับว่าหญ้าเด้เนาะ
นั่นเห็นบ่
นี่กินได้เด้นี่
กินได้ผักสมผักขมนะคะนี่
อันนี้เขาเอิ้นผักสมผักขม
ผักขม
นี่ผักขม
อืม ผักขมนะคะวันนี้ผักขมนี่
ห่อว่าหน่อยบ่ เอ้ยอีสานบ้านเฮา ย่างไปตรง ก็มีของกิน
มือจะกิน
ได้เด้บ้านเฮามีเงินหน่อยๆแน่
บัดนี้ มาหน้าใหญ่หน้าใหญ่ผ้าเด่นบ่นี่
ๆยายดา
อันนี้หน้าใหญ่ด่างหรือหน้าใหญ่ผ้า
ยายดา
ติ
อันนี้เขามียำ
อืม เบิ่งหน้าเพิ่นมิตร
เขาบ่มีหมวกมาเกี่ยว ไม่ได้หมวกมากที่ใหญ่ยุ่งใหญ่
อืมหน้าปลา พากันใส่กระโปรงมาเนาะ เข้าบรรยากาศคือหยังนี่เด้เดี๋ยวนี้ นี่เถียงหน้า ยายดา
เอาผักไปห่มนี่ห่อ
อุ้ยเถียงหน้าบ่หน่อย
ผักทุกอย่างเนี่ย
พุ่นเพิ่นปลูกข้าวโพด
เก็บผักบุ้งแม่เก็บผักบุ้งจะยุ่ง
พุ่น
แม่แม่สิไปญี่ปุ่นแม่
โอ้ยคู่ให้คู่หน้ามีผักหมดคุณแนวคุณเพิ่น หอมงามบ่ พุ่น
เอาหมดเลยเถอะ
โอ้ได้บ่นี่ผู้ติดเบ็ดอ่ะ
บ่ว่าท่าน
บุ้งสาป่าเพิ่นเอ้ย ปล่อยปลาหยังล่ะเนี่ย
ปลาดุกปล่อยปลาดุก
ปล่อยปลาดุกปล่อยไว้กินเนาะ
ปลานิ่นปลาขาวปลานี่
น้ำม่อมแรงบ่นี่คือห่วงได้ขุด
ม่อมอยู่ ม่อมม่อมม่อม
ติ
มันสาสองหน่วยมาเป็นหน่วยเดียว
โอ้ยสาหน่วยบ่หน่อยเนาะ
สา ต้องการสองหน่วย
อืม
เอามาห้อมเป็นหน่วยเดียวมันได้เงา
พุ่น หมู่นั่นที่ไปเก็บหยังผู้พุ่น ปล่อยแล้วน้ำคู่สา ม่วงกำลังเป็นหน่วย พริก พริก ดกคักบ่ ผู้สา อืม ปลูกม่อน ปลูก ปลูกม่อน ถ้ากินเห็นบ่ลูก เนี่ย เป็นหน่วย จักหน่อยก็เก็บ กิน วิธี ชาวนา วิถีชาวบ้านอีสานบ้านเฮา ปลูกผักปลูกหญ้า ไว้นำ คู่ไฮ่คู่นาเปิดเบิงดูยลูกเต็มอยู่ มะเขือพริก พี่เพิ่นปลูกบักพริก ปลูกบักพริกพายปลูกกล้วยปลูกอ้อย ไปกิน วิถีชาวบ้าน
เฮ้ยหาบ่า โอ้ แม่ลงดาบปลาลูกของคงยามากกับมีไงบ่ได้
เราจังปั่นกัน
เขาใจเฮาคักทุนี่เอาเก็บเอาตั้งใจเท่าตั้งใจ
เจ้าบ่มอันหน่วยเงี้ยหัวไว้ให้มันสุกซะก่อนจังค่อยไป
เอาใส่ตู้เย็นปิดขวดแล้วหนังสือพิมพ์ใบสอตากินได้เป็นเดือนเป็นสองเดือนสามเดือนสงกรานต์แล้วก็ได้ซื้อดอกบัวพริกกันว่าเดี๋ยวเก็บเอาละ
พากันมาเก็บพริกเดี๋ยวบัดนี้ ป่าบักพริก
อันปีใหม่พอดีแล้วเขา
ป่าบักพริกนี่ป่าบักพริกยายสา
เราจะได้ซื้อพริกปีใหม่ก็ไม่ได้ซื้อก็เสียการที่แม่ส่งไปให้ตำหูสูงเห็นสารนี่มันสูงสมุดเก็บ
วิถีชาวบ้านปลูกไว้กินได้นี่ ปลูกไว้กินเพิ่นบ่ได้ขาย
ฉีดว่าฉีดยาเด้
ไป
ยาบานบ่ได้ฉีดเด้นี่สดสดเลย
เก็บไป ฝากพี่ฝากน้องยามเพิ่นมาหน้ามา
สดจากไร่เอง
อืม บ่ได้ว่าเพื่อขาย เก็บบักพริก
อันนี้เป็นสิ่งที่ได้ ก็เป็นแต่ไว้ว่างใจได้กินปลาดุกไปอันนี้ น้ำปลาหวานให้นกเลย
เบิ่งชมผ้าชมปลาบักพริก
ไปทอดกรอบเนี่ยเปียงหรือข่อยไปพัด มันพัฒนาพยายามจะยังเด้อ เออต้องเล่ามา เจ้าต้องไปหากิน เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าจะไปหา เดี๋ยวหาวันนะฮะเนี่ยก็ต้องทำแล้ววะหาใจดีดีกว่า
อยู่คู่สาเพิ่น ปลาบักพริก
ใจมุ่นนี่เห็นตัวปลาดุก
อยู่คู่สา
นี่ลูกแสบตลอดแต่ลูกหน้าเขาเนาะ ที่ได้ทายบ่แล้ววงยอดยุคบัดนี้
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายอีสาน <laughs> มาหอดเดินทง
ป้าบอกพริกแล้ววัดนี้
มาหอดปลาบักพริกบัดนี้
ว่ามันเป็นปลาปักตำนิ่นวัดนี้ปักตำลึงวัดนี้
พาอัน ปักตำลึงบัดนี้มาพาปลาบักพริก พากันเก็บบักพริก
ได้กระตาหนึ่งแล้วนะคะ
บักพริกอันเพิ่นปลูกอัน หยุดน้ำมันนี่อย่างก่อน
ผู้สา
ผู้สาซื่อๆได้นี่
น้ำหน้าเข้านี่ล่ะ
นี่เว้ยนี่ของยายสาเราปลูกไว้
ดูสิสิยายุง
ถ้าพี่พาน้องมาเก็บบัดผู้เก็บเพิ่นบ่มันดอก เก็บแล้วเขาเสียปั่นกันสองคนบ่คุ้มดอก
บัดนี้มาเก็บผักขี้เหล็กเดี๋ยวบัดนี้เก็บผักขี้เหล็กเห็นผักขี้เหล็กงามหลาย เอาไปต้ม
ผักขี้เหล็กไปต้ม
อืม
แกงได้บัดนี้ว่าสิ
ฝากพี่ฝากฝากพี่ฝากน้องมั่วมานํก็เอาไปฝากกันเดี๋ยวบัดนี้คือฮอดกันเดี๋ยวบัดนี้
ทอดกันได้บัดนี้สิว่าขี้เหล็กบาดนี้ว่าสิ
บ่อึดบ่อยากยายผ้ายายสาเขาเจ้าบ่อึดบ่อยากอยู่แล้วลงทงมาบ่อึดแต่แนวกินบ่หิวบ่หอด
บ่ได้ซื้ออีก
อันนี้เก็บผักบุ้งเลยไปผักบุ้งเกิดทำธรรมชาติคือกันยอดบักใหญ่ยายยุ่งสิเก็บไปผัดจักกำ
ผักบุ้งไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดงเก็บ
เออใส่ถุง
เจ้าตาพี่ใส่ถุง
ไม่คิดว่าใส่
ตาเคยเอา
ตานี่ตัว
เอาตามาให้ถึงหอดได้ไหม
วันนี้ได้แล้วแล้วสิ
สิเมียบาด
สิเมียเดียบาทนี่ได้ของเต็มตาเต็มมองแล้วหน่อยได้ยาวหลายๆได้อบักพริกเอา
เข้าหลายบ่มีผู้กิน
อันไว้ถ้าปันพี่ปันน้อง ผู้เพิ่นบ่มานำอืมเอาผู้ละนิดละหน่อย
ไปไปใส่กินแล้วให้ข่อยหลาย
กินบ่หมดคือเก่ามันอันนั้นคือเก่ามันเน่าคือเก่า
โอ้ยอดซ่อนผักอันนี้แหม่
ผักส้มผักขม
ผักสมผักขมแหม่เขาล้วนออกไปเขา
ยกขึ้นเบิ่งดูผักอันขึ้นดูบอกชนิดผักนำดู
นี่ผักสมผักขมด้วยค่ะสิไปอ้อมใส่กบกบก็ไปเลี้ยงไว้แล้วนี่เฮียนไปเอา
ดากว่าสิหาถุงใส่บักพริกไหมล่ะถุงนี้มันถุงบ่
นี่ผักสมผักขมงามโผดงามเดียวก่อย
พูดยายด่ายายหยังมาอีก
นี่ว่าสิมาโดดจังเห็นไง
อันนี้ก็บ่โดนเด้ล่ะเฮามาแป๊บเดียวหนึง
ถ้าไปเก็บ
เก็บ
เก็บเอาเก็บเอาลงเนาะได้ผลเลย
ผักส้มผักขม
เนาะแม่งอ่อน
งามขายเนาะ
ที่บ่อ่อนชอบ
เจ้าลิเจ้าเด็ดเอาสิได้นี่
เอาตอนอ่อนบ่มีสารพิษอีหยัง
ดานห่อดังเจ้าพริก
แม่
สิห่อจังไดก็เหี่ยวตัวมันบ่คือแนวอื่นเด็ดบักพริกบ่อันบักผักขี้เหล็กนี่แหม่เนี่ยสิห่อใส่ใส่บักพริก
คุณเด็ดทง
เอาเท่านั้นนี่
ยาวมากข่อยหลายไปนี่จังว่าตอนนี้อยู่หลายแล้ว
เราไปตากมันต้น
เอาไปฝากหมู่ยายบุญนำฝากพี่ฝากน้อง
เราแก่ง
เอาได้บน
เอาแก่งยายุ่ง
สิไปจอดเอามา
เอาใส่ตา
เดี๋ยวสิ
อืมเดี๋ยวเอานะ
พอหลายเลย
ยายอีสานพามาย่างทงย่างทามือดีได้ของกิน เต็ม
มีแต่ของอันบ้านเฮาบ่มีสารพิษ
มีแต่ของอีสานบ้านเฮาบ่มีสารพิษหรอกบ่ได้นั่น
ยาถุงยางพวกมันหน่อย
บ่มี หวานมียา ปลูกนำคู่ไฮ่คู่นา
ฝนตกมันก็ขึ้นมาเอง
แห่งได้ผล
ธรรมชาติ
ผักกินตามฤดูกาล
นั่นบอก
พุ่น
โอ้ยหลายแล้ว
พุ่น
ผักจานในหลายก็บ่แซ่บเนี่ย
พุ่นผู้เล่าเฮ็ดนั่นผู้เล่ามาทงมาลาแล้วกับทำงานราชการละว่าแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์เราจังได้มา แตะป่านนั้นก็คู่เต็มแต่แนวกิน เด้อ
เอ้าก็เลิกก็เลิกจากโรงเรียนมาสิ
ของอีสานผู้ใดคิดฮอด บ้านคิดฮอดอีสานบ้านเฮา เบิ่งเพจยายอีสานให้แหน่เด้อค่ะ ยายอีสานหลานอินเตอร์ ยายอีสานก็สิพาไปเบิ่งวิถีชาวบ้าน
ด่าเอาใส่กับหัวมันหลายเติบอยู่ออก
อีสานบ้านเฮาแบบนี้เรื่อยๆได้ของกินแล้วก็สิพากัน
อืมเอาออกนี่ออกใส่ห่ออยู่ดอก เนี่ยตัวมันเลย
เมียตัวบัดนี้ คลิปนี้ยายอีสานกะขอจบแค่นี้ เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมายายอีสานเด้อค่ะ ขอบคุณผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะขอบคุณค่ะ